เด็กๆจะไปซื้อข้าวหน้าปากซอย มีใครจะสั่งอะไรมั่ง
เอาพ่อมึงคลุกกระเทียมจานหนึ่ง
เอาพิเศษหรือเปล่า
เออเอาพิเศษเพิ่มไข่ดาวด้วย
เพี้ยวทองหยอดผัดเปรี้ยวหวานที่นึง
อินดีมากๆ
พี่เอาราดหน้าขอน้ำราดเยอะๆข้นๆเลยนะน้องเด็ก
เอามาไงเนี่ย
กูเก่ากา
เด็กจ๊ะเจ๊ฝากสั่งกะเพราหมูกรอบโปะไข่เจียวหมูสับข้าวหมูแดงข้าวขาหมูแล้วก็หมูปิ้งนะ
โอ้ยอีบ้ามึงจะบ้ากันไปใหญ่แล้ว
อะไรของมึงอีแมวปากหมาแล้วอยู่ดีๆมึงมาด่ากูทำไมมึงเป็นไรมึงบ้าปะเนี่ยอีปอ
ก็มึงจะกินหมู
เอ้าก็กูจะกินหมูกูผิดตรงไหนอะแล้วไงอะ
ก็มึงเนี่ยหมูมึงยังจะเถียงอีกกูถ่ายรูปถ่ายวิดีโอให้ใครดูเขาก็ว่ามึงเป็นหมูทั้งนั้นแหละอีหมู
โอ๊ยมึงจะเลิกบ้าได้หรือยังเนี่ยกูบอกกูเป็นแมวกูไม่ใช่หมูไปหมดแล้วนะสมองสมองมึงอะ
มึงนั่นแหละไปเช็คสมองอีหมูเหี้ย
อืมงั้นเด็กๆไปซื้อข้าวแล้วนะ
คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาก็มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า